ต้องลองเงียบแล้วฟังเสียงธรรมชาติดูนะ มันคือแบบเราได้อยู่กับ สิ่งที่เป็นธรรมชาติจริงๆเนี่ยที่นี่นะ ก็ตอนนี้เรามาอยู่กันที่อำเภอเชียงดาวนะที่จังหวัดเชียงใหม่นะ ก็ตอนแรกว่าจะมาแวะเที่ยวหลายๆที่หน่อยแต่พอดีวันนี้ฝนมันตกนะมันเลยแวะยากไปนิดนึง ก็เดี๋ยวเราจะพาไปที่โฮมสเตย์ที่เราจองไว้นะที่ หมู่บ้านชื่อว่าบ้านแม่ซ้าย ก็คืออยู่คนละฝั่งกับหมู่บ้านแม่แมะซึ่ง ตรงโฮมสเตย์เนี่ยยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักเท่าไหร่นะเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปพักที่นั่นนะเราได้จองมาแล้วที่ อุ้ยคำโฮมสเตย์เชียงดาวนะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นั่นเลยดีกว่าป่ะ ก็พอขี่เข้ามาได้ประมาณสัก1 กิโลนะจากปากทางที่ด้านหน้า ทางมันจะค่อนข้างแคบนะครับเวลาขี่รถยนต์อะไรเงี้ยก็ระมัดระวังหน่อยหนึ่งครับเพราะว่า ทางมันแคบมากจริงๆนะครับ เดินทางด้วยความระมัดระวังครับแล้วก็ ไม่ต้องขับขี่แบบแรงมากนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างอันตรายครับ โค้งแบบนี้อะไรแบบนี้มันค่อนข้างที่จะชันนะครับแล้วก็ ทางเล็กครับแต่ว่า มาง่ายอยู่นะครับ พอเวลามาถึงจุดนี้นะมันจะมีทางเลี้ยวซ้ายให้เราขึ้นไปที่หมู่บ้านแม่ซ้ายนะแล้วก็ถ้าเราเลี้ยวขวาหรือว่าตรงไปทางนี้มันจะไปที่หมู่บ้านแม่นะ ก็ถ้ามาถึงจุดนี้ให้เรา เลี้ยวซ้ายขึ้นไปตามทางได้เลยนะทาง พี่เจ้าของโฮมสเตย์บอกว่า ค่อนข้างที่จะดีนะครับก็ตอนนี้ฝนตกนะแล้วก็ทางค่อนข้างแคบเนาะแต่ว่า ในแมปแผนที่บอกว่าอีก3 กิโลก็จะถึงที่ อุ้ยคำโฮมสเตย์นะโหทางก็ เอาเรื่องอยู่นะ ทางมันค่อนข้างแคบนะทุกคนมันต้องระมัดระวังกันนิดนึงถ้ามีรถสวนมานี่ต้องไปกันแบบ เบาๆเลยนะครับ ขี่ด้วยความระมัดระวัง แต่ยืนยันนะว่าทางไม่ได้ยากมากนะครับแต่ว่ามันแค่แคบนิดหน่อยถ้าเป็นพวกมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยก็คือสบายเลยครับขับขี่ได้สบายเลย ทางคอนกรีตถึง โฮมสเตย์เลยนะครับ
พี่จอดรถตรงนั้นแล้วก็ข้ามไปฝั่งโน้นเลยนะคะ เดินฝั่งโน้นเลยมีทางลงเลยค่ะเดี๋ยวหนูไปพาไปบ้าน
เดินข้ามไปได้เลยใช่ไหม ได้ครับขอบคุณครับ โอเคทุกคนตอนนี้เรามาถึง อุ้ยคำโฮมสเตย์นะตอนนี้เราหาที่จอดรถก่อน ฝนตกขับยากมากเลยนะนี่ ตอนนี้เรามาถึงแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเราไปติดต่อที่พักก่อนเนาะแล้วมาเจอกันใหม่
เชอรี่ เชอรี่
ข้างลงข้างไหน
ลงไป
อุ้ย ทางบรรยากาศดีมากเลย ก็เอาจริงๆนะผม ที่นี่มันดีกว่าที่ผมคิดไว้อีกนะครับคือบรรยากาศมัน หรือว่าเป็นเพราะว่า เรา มาในวันที่มันมีฝนตกพอดีนะบรรยากาศมันก็เลยแบบ สวยขึ้นไปอีกเท่าตัวคือแบบมัน เงียบได้ยินแต่เสียง น่าจะจักจั่นจิ้งหรีดแบบนี้ครับแล้วก็เสียงฝนเสียงน้ำตก จริงๆมันมีน้ำตกอยู่ด้านล่างอีกนะแต่ว่าพอดีมันฝนมันตกไงผมก็เลย ไม่ได้เข้าไปถ่ายให้ดู แต่ก็คิดว่าฝนหยุดเดี๋ยวจะลงไปถ่ายให้ดูแต่ถ้า วันนี้ฝนมันยังตกอยู่แล้วก็ลงไปถ่ายไม่ได้หรือว่าบิน ที่สูงดูให้ไม่ได้เงี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะ ไปเก็บรายละเอียดบรรยากาศภายในโฮมสเตย์ที่นี่ให้ดูแล้วกันนะ ก็ที่นี่เขาจะมีบ้านพัก VIP มีบ้านวินเทจแล้วก็บ้านริมน้ำตก ซึ่งอยู่ด้านหลังเราเนี่ยจะเป็นบ้านริมน้ำตกเนาะ ลองเงียบแล้วฟังเสียงธรรมชาติดูแหละ มันคือแบบเราได้อยู่กับ สิ่งที่เป็นธรรมชาติจริงๆเนี่ยที่นี่นะ บ้านแม่ซ้าย ตำบลแม่นะอำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่เนาะ ก็ยังไงก็ลองมาดูกันได้นะ ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่ อุ้ยคำโฮมสเตย์เนาะ บรรยากาศตอนเย็นๆแบบนี้ก็คือแบบดีเลยทีเดียวเนาะบรรยากาศดีมากเลย ตอนนี้ก็ น่าจะเป็นเวลาประมาณ 5:20 5 โมงเย็น 20 นาที แต่บรรยากาศคือแบบมันดีมากเลยนอนฟังเสียงน้ำตกแบบพอฝนหยุดปั๊บ แสงแดดเริ่มออกเราจะเห็นแบบวิว จริงๆข้างหน้าเรานั่นคือวิวดอยหลวงเชียงดาวนะ จะเห็นอยู่แบบแต่ว่าจะเห็นปลายยอดเนาะ ก็ส่วนต้นไม้ก็จะมีประมาณนี้แบบแสงส่องสาดลงมาเราก็จะเห็นเป็นทิวๆสวยอยู่นะฮะ บรรยากาศดีเงียบสงบอะ ก็ตอนนี้เซตอาหารที่เรา แบบติดต่อไว้นะเป็นเซตอาหารพื้นเมืองของ ที่อุ้ยคำโฮมสเตย์นี่นะ เหมือนพี่เขาจะเอามาให้แล้วแหละ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าหน้าตามันน่ากินขนาดไหน เซตนี้อยู่ที่399 บาทนะสำหรับเซตอาหารเย็นนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่า เซตนี้มันจะได้เยอะแค่ไหน ก็นี่เป็นเซตอาหารของเราเนาะ ก็ มีปลาทู สำหรับ2คนเนาะก็จะประมาณนี้ ตอนนี้ก็ 6 โมงเย็นแล้วนะ พระอาทิตย์เริ่มจะ ตกแล้วก็ยังไงเดี๋ยวเรา ขอตัวไปรับประทานอาหารเย็นก่อนเนาะเดี๋ยวบรรยากาศตอนคืนเดี๋ยวเราจะ พาไปดูอีกทีหนึ่งว่าคืนจะเงียบแล้วก็สงบจะขนาดไหนเนาะกับบรรยากาศ ริมน้ำตกที่อุ้ยคำโฮมสเตย์ ก็เดี๋ยวขอตัวรับประทานอาหารก่อนเนาะเจอกันใหม่บ๊ายบาย ก็อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับที่ อุ้ยคำโฮมสเตย์นะฮะ เมื่อคืนอากาศดีมากเลยนะครับมัน เป็นอากาศที่ค่อนข้างเย็นสบายเลยนะครับ นอนฟังเสียงน้ำไหลของลำธารน้ำตกนะแล้วก็ได้มีเสียงพวกจิ้งหรีดครับ เหมือนเราแบบได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติจริงๆเลยครับ เมื่อคืนไม่ร้อนเลยนะทั้งที่เรามาเดือนพฤษภาคมความจริงเดือนพฤษภาคมมันเป็นเดือนที่แบบจะเป็นต้นฝนใช่ไหม มันจะมีความแบบร้อนอบอ้าวอะไรแบบนี้นะแต่ว่า เมื่อคืนมันไม่มี อากาศร้อนเลยนะนอน เย็นสบายเลยครับ เหมือนแบบในฤดูฝนเลยแต่มันก็ไม่ได้หนาวแบบหนาวเหมือนฤดูหนาวนะครับมันก็แบบ อากาศเย็นๆอุณหภูมิประมาณ 18-19 ประมาณนี้ฮะที่นี่ค่อนข้างเงียบสงบนะครับเมื่อคืน จะไม่ได้ยินเสียงผู้คนตั้งแต่ประมาณ1 ทุ่ม 2 ทุ่มนี่ก็คือไม่ได้ยินแล้ว ทุกคนต่างใช้ชีวิตด้วยการที่แบบเข้าไปพักผ่อนกันหมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราพาไปเดินดูบรรยากาศเช้าๆที่ อุ้ยคำโฮมสเตย์ดีกว่านะครับว่าที่นี่เขาทำอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาลงไปเดินดูน้ำตกข้างล่างนะครับเพราะว่าเมื่อวานมายังไม่ได้เดินลงไปเลยนะ ก็ตอนนี้เรา รับประทานอาหารเช้าเสร็จแล้วเนาะที่ อุ้ยคำโฮมสเตย์เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะไปเดินเล่นในหมู่บ้านเขา ซึ่งบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไป ดูเนาะเดี๋ยวว่า สถานที่แรกเดี๋ยวเราไป วัดของเขาก่อนดีกว่าวัด เขาเรียกนะวัด บ้านแม่ซ้ายอะไรกันนี่แหละเห็นพี่ที่ดูแลเขาบอกให้เดินขึ้นมาดู อันนี้เขาต้นลิ้นจี่เหรอครับ
อ๋อบัคคอเลน ใช่ไหม ลิ้นจี่เปรี้ยวๆใช่ไหม
เปรี้ยวหน่อย
อ๋อลิ้นจี่เปรี้ยว
เปรี้ยวหน่อย ตอนนี้ไม่สุกมันโพมันตัวเงินมันเล็ก
อันนี้ต้นมันเล็กเหรอครับ
มันเล็กแบบว่ามันร้อนไง ร้อนอย่างเนี้ย
อ๋ออากาศร้อน
ร้อนอากาศร้อน
อันนี้ถือว่าร้อนนะครับโอ้โหเมื่อคืนผมว่าที่นี่หนาวอยู่นะครับ
เปรี้ยวไหมไม่เปรี้ยว <laughs> เปรี้ยว
อันนี้วัดเดินไปอีกไกลไหมครับเนี่ย
ไม่ไกลหรอกไปที่นี่ก็ทางเขาก็แยกกันนั่นไง
อ๋อ ก็เดินมาตรงนี้น่าจะเป็นแบบจุดเขาเรียกอะไรนะครับอาคารอเนกประสงค์ของหมู่บ้านที่นี่เนาะเวลาแบบ ใช้ในการประชุมหรือว่าเลือกตั้งอะไรเงี้ยมันก็ แบบนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราเดินไปวัดดีกว่าเดินไปเรื่อยๆเลยป่ะ บ้านช่องที่นี่เขาดูเหมือนแบบเป็น กึ่งไม้กึ่งปูนนะแบบประมาณเนี้ย แทบทุกหลังเลยนะ เดี๋ยวเราไปวัดดีกว่า บรรยากาศที่นี่ ดีมากแล้วเดี๋ยวนี้เราเดินขึ้น วัดละ นี่เลย ชันเอาเรื่องอยู่แล้วเนี่ย ถึงแล้วทางเข้าวัด แม่ซ้าย หมู่บ้านแม่นะตำบล เชียงดาวเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ที่วัดนะฮะวัดบ้านแม่ซ้าย ที่ ตำบลแม่นะที่เรามาพักนะ เขาก็จะเป็นเหมือนวิหารประมาณนี้เนาะ แต่เราคงไม่ได้เข้าไปดูหรอกเกรงใจเขาเพราะว่า ไม่รู้ว่าเขาให้เขาหรือเปล่าเนาะ ก็จะประมาณเนี้ย แต่วิวข้างบนมองไปข้างล่างมันจะ เห็นแบบ ป่าอะไรเงี้ยชัดมากเลยเห็นไหมครับ พอ มาอยู่บนวัดเราจะเห็นวิวแบบดอยหลวงเนี่ย ชัดมากเลยครับเห็นไหม นู่นเลยด้านหลังสุดเลยจะเป็นเหมือนแบบเงาของวิวดอยหลวงเชียงดาว ปกติมันกัดไหมครับ ปกติกัดไหมครับ <laughs> นี่เฝ้าใช่ไหมครับ
สามันเป็นหัวหน้าฝูงอ่ะ เวลาตัวอื่นเข้าไป
<laughs> เฝ้าใช่ไหมครับ
จะดุจะอะไรเงี้ยจะอิจฉากัน
อ๋อ ก็เดี๋ยวเราไปเดินดูน้ำตกกันต่อเนาะ ตั้งแต่มาแล้วยังไม่ได้ไปที่จุดน้ำตกเลย เดี๋ยว เราจะไปเดินดูน้ำตกกันปะ ไปด้วยกัน โห ตอนนี้เรา กำลังจะลงไปดูน้ำตกข้างล่างนะ แต่ว่าทางค่อนข้างที่จะชันเลยเหมือน หน้าผาเลย ถึงแล้วนะ โอ้ ถึงแล้วน้ำตก อุ้ยคำ เดี๋ยวขออนุญาตถอดไมค์กันนะ เดี๋ยวจะพาไปที่น้ำตก ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะตัดจบคลิปก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับที่พักอุ้ยคำโฮมสเตย์เชียงดาวเนาะ ที่พักบนน้ำตกที่เรามาพัก จริงๆยังไม่อยาก กลับเลยนะ เพราะว่าบรรยากาศที่นี่มันดีมาก โดยรวมผมถือว่าที่พักค่อนข้างดีนะครับ เงียบสงบแล้วก็เย็นสบายด้วยครับ ตอนนี้ ประมาณแบบตอนผมจะเช็คเอาท์เนี่ยตอนนี้ประมาณแบบ 11 โมงกว่าแล้ว เราต้องเช็คเอาท์ออกประมาณเที่ยงเนาะ มันยังไม่ค่อยรู้สึกร้อนสักเท่าไหร่เลยครับ บรรยากาศคือแบบ มันดีมากจริงๆครับ ก็คือถ้านั่งจุดที่ผมอยู่ตรงเนี้ย มันก็ จะมองเห็นวิวดอยหลวงเชียงดาวอยู่ด้านหน้าบนภูเขาน้ำตกแบบเนี้ย มันจะมองเห็นไปด้านหน้าเราเนี่ย ด้านหน้าที่ผมมองไปเนี่ย มันจะเห็นเป็นวิวดอยหลวงเชียงดาว ก็ยังไงเดี๋ยวก็ติดตามกันต่อเนาะว่าผมจะไปที่ไหน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็หากมีข้อเสนอแนะอะไรก็คอมเมนต์ให้เราด้วยเราจะได้เอาไปพัฒนา กับการทำคลิปของเราในต่อๆไปว่าควรไปในทางที่ทางไหน ก็ยังไงก็ลาไปก่อนครับกับ วิวบรรยากาศของอุ้ยคำโฮมสเตย์ครับไป